คอร์สนี้นะคะเราจะเน้นในเรื่องพัฒนาการของลูกทำไมพัฒนาการถึงสำคัญ ข้อที่หนึ่งพัฒนาการคือการสะท้อนของการทำงานของสมองนะคะ สมองเป็นเมนบอร์ดชิ้นใหญ่ๆในการสั่งการให้มนุษย์ทำสิ่งต่างๆ เรียนรู้สิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าลูกฉลาด ลูกสามารถเรียนรู้ได้ดี นั่นก็สะท้อนออกมาในเรื่องของพัฒนาการ ซึ่งพัฒนาการมีหลายด้านมากๆเลย ประการที่สองนะคะ พัฒนาการของลูกจะเป็นช่วงทองมากๆในอายุแรกเกิดจนถึงห้าขวบ ถ้าช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถใส่การเรียนรู้ที่ดี ดิสที่ว่างเปล่าของลูกก็จะถูกเติมเต็มไปด้วยข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะ ข้อที่สาม พัฒนาการเรียงลำดับตามขั้นตอน ถ้าเราข้ามขั้นตอนของพัฒนาการจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมากมายเลย เช่น ถ้าลูกไม่คลาน แล้วเราปล่อยให้ลูกเดิน เราจะเจอว่าลูกจะเดินเขย่งเท้า การทรงตัวของลูกก็จะไม่ดี การกะระยะของลูกก็จะเสีย นั่นผลระยะยาวมันหมายความว่าลูกจะเล่นกีฬาได้ไม่เก่งเท่าเด็กคนอื่น โดยเฉพาะกีฬาที่ต้องใช้การคาดเดาทิศทาง เช่นบาสเกตบอล แบดมินตัน วอลเลย์บอล กีฬาที่ไม่ต้องมองทิศทางแล้วสามารถเคลื่อนที่ได้ เห็นไหมคะ ว่าการข้ามพัฒนาการมีผลมาจนถึงโต มันจะดีแค่ไหนถ้าคุณพ่อคุณแม่สามารถรู้และเข้าใจพัฒนาการของลูก คอร์สนี้จะประกอบไปด้วยการเข้าใจพัฒนาการ ก่อนที่เราจะทำอะไรกับมันเราต้องเข้าใจมันก่อน ถ้าเราเข้าใจแล้วเรารู้แล้วว่าแต่ละช่วงอายุของลูกต้องมีพัฒนาการด้านไหนดีบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสามารถตรวจพัฒนาการของลูกได้เอง สามารถเช็คพัฒนาการของลูกได้ว่าสิ่งต่างๆที่ลูกกำลังสะท้อนสมองของตัวตัวลูกออกมานั้น มีตรงไหนที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสนับสนุนบ้าง หลังจากตรวจประเมินได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ต้องกระตุ้นพัฒนาการได้การกระตุ้นพัฒนาการเด็กเป็นความรู้ที่หาที่ไหนไม่ได้นะคะ ต้องเกิดจากประสบการณ์และเกิดจากมืออาชีพเท่านั้น ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใช้ช่วงทองของลูกในการเรียนรู้ และสนับสนุนการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองที่บ้าน เราเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่คือครูคนแรกของลูก และอยากให้คุณพ่อคุณแม่ตระหนักรู้ว่า ถ้าเราเริ่มลงทุนกับลูกในช่วงแรก การลงทุนช่วงต่อไปก็จะน้อยลงดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่สามารถใช้ความรู้ในคอร์สนี้กับลูกได้ทุกวัน มันจะทำให้ศักยภาพในการทำงานของสมองของลูกดีขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะมีเทคนิคการเลี้ยงลูกในวัยต่างๆนะคะ ที่เราจะสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ว่าเราจะจัดการกับการเลี้ยงลูกที่หนึ่งดื้อไม่เชื่อฟังได้ไง เลี้ยงไงให้ลูกเป็นเด็กเลี้ยงง่าย เลี้ยงไงให้เราสามารถควบคุมบางอย่างได้ และแก้ปัญหาพฤติกรรมบางอย่างได้ พร้อมทั้งรวมทั้งหมดของปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเจอและวิธีแก้ด้วย คอร์สนี้เราจึงแบ่งอายุค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็จะมีตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งขวบ หนึ่งขวบถึงสองขวบ สองขวบถึงสามขวบ สามขวบถึงสี่ขวบ และสี่ขวบถึงห้าขวบ เนื่องจากว่าพัฒนาการของลูกเป็นสิ่งที่ค่อนข้างละเอียด ฉะนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับแต่ละช่วงปีและรายละเอียดแต่ละช่วงปีด้วยค่ะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่และผู้ดูแลนะคะ รวมไปถึงคุณครูอนุบาลด้วยที่จะต้องดูแลเด็กตั้งแต่แรกเกิดไปถึงห้าขวบนะคะ และที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้เองถ้าลงเรียนคอร์สนี้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับรายละเอียดของคอร์สจะประกอบไปด้วยสองคอร์สนะคะ ก็คือหนึ่งเรียนแบบออนไลน์ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆไม่เกินสิบคน ก็เรียนผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งคอร์สนี้เราเรียนทั้งหมดห้าครั้ง ครั้งละหนึ่งชั่วโมง แต่ละครั้งเราจะให้คุณพ่อคุณแม่อัดวิดีโอมา แล้วก็ในครั้งต่อๆไปเราจะมาเปิดวิดีโอดูกันว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทำมันถูกต้องหรือเปล่า เราต้องปรับแก้ตรงไหนนะคะ ส่วนคอร์สที่สองก็คือ Exclusive Group นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มเล็กๆประมาณห้าคนคอร์สนี้สำคัญตรงที่คุณสามารถเอาลูกมา และเราจะ fitting ตัวลูกให้ก็คือหมายความว่าลูกจะผ่านการตรวจประเมินนะคะ แล้วก็ดูปัญหาทุกอย่างเลย ว่าอนอกจากพัฒนาการแล้ว ปัญหาอื่น เช่นสมาธิการเรียนรู้ การนั่ง การเคลื่อนที่ของลูกในการเรียนรู้เป็นยังไงบ้าง เราจะปรับแก้ทุกอย่างเพื่อทำให้คุณพ่อคุณแม่สามารถจัดการกับลูกได้ แล้วก็เป็นเหมือนการจับมือทำนะคะ ก็คือเป็นคล้ายๆเวิร์กช็อปให้สามารถทำได้ในคลาสเรียนจริงๆค่ะ คอร์สนี้นะคะ เราจะเน้นให้คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนลูกได้ด้วยตัวเองเหมือนมืออาชีพ เหมือนที่คุณหมอทำนะคะ สามารถทำได้เองที่บ้านทำได้ทุกวัน อย่างน้อยๆนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มาเรียนคอร์สนี้แล้วทำอย่างน้อยวันละสองชั่วโมง เช้าหนึ่งชั่วโมง เย็นหนึ่งชั่วโมง รับรอง effective แน่นอนนะคะ และสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นๆได้ด้วย และถ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกอยู่ในบ้าน แต่ละช่วงอายุคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถ apply ไปใช้กับลูกคนอื่นๆได้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสร้างลูกให้ฉลาดได้ด้วยมือคุณ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่บ้านและสร้างลูกไปด้วยกันค่ะ สนใจคอร์ส add ไลน์ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ